โอเคนะครับก็นะครับ ในบทที่เท่าไหร่นะ ครับบทที่ 10 นะครับ header นะครับ เราจะมา เจาะจงในเรื่องของ header นะครับในส่วนนี้กันนะครับ สิ่งที่ผมจะ กล่าวดังต่อไปนี้นะครับก็ นะครับ header นั้นนะครับมันจะ เอาไว้เรียกใช้ไฟล์ CSS นะครับหรือว่า style sheet นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเอาไว้เรียกใช้ ไฟล์ JavaScript นะครับ ก็มีหลายอย่างเหมือนกันนะครับ พวกเรียกไฟล์ตรง ไฟล์รูปเป็น ICO นะครับก็ทำได้เหมือนกันนะครับ แต่ในวิดีโอนี้นะครับผมจะ มาแนะนำนะครับการเขียน CSS แล้วก็ JavaScript นะครับเป็นวิธีการดึงไฟล์มาใช้งานนะครับโอเคนะครับ สำหรับใครที่นะครับ รู้เทคนิคและก็รู้วิธีการเขียนแล้ว นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเรามาถือว่าเรามาดูเพื่อเป็นการทบทวน กันนะครับ อันดับแรกนะครับผมจะทำการดึงไฟล์ CSS มาใช้งานนะครับผมต้องเขียน link นะครับ rel นะครับ style sheet นะครับ โอเคนะครับ S R href นะครับผม href ก็คือ เป็นการเรียกใช้ผ่านไฟล์นะครับก็คือ folder css แล้วก็ style css นะครับ เพียงเท่านี้นะครับคุณก็จะได้ไฟล์ css มา ใช้งานแล้วนะครับผม โอเคนะครับ คราวนี้นะครับผมก็จะลอง new file นะครับ css มานะครับ body นะครับ body คือทั้งหมดเลยนะครับที่อยู่ใน พื้น นะครับ เดี๋ยวผมจะ background เขียนผิด background color นะครับ ผมเอาเป็นสีเทา เซฟไฟล์ไว้ที่ ไฟล์ css นะครับ ชื่อไฟล์เป็นสไตล์ โอเคนะครับง่ายๆนะครับไม่มีความซับซ้อนอะไรมากมายนะครับ ก็คือ body นะครับจะเป็น ในส่วนของ ตัวถังทั้งหมดเลยนะครับ อุ้ยต้องขออภัยด้วยนะครับวางผิด โอเคนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมมาลองรันกันดูนะครับ ปั๊บนะครับ ก็ body นั้นนะครับ ก็จะเป็นสีเทาแล้วนะครับ ในตามที่ไฟล์ CSS นะครับ ที่เรากำหนดสี background ให้มันนะครับ โดยที่นะครับเราจะมีการเรียกใช้ไฟล์ CSS นะครับ ในหน้า index.html นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้นะครับเรามาเรียกใช้ JavaScript กันนะครับ ผมก็จะเขียนนะครับ script text java text slash java JavaScript นะครับ src js แล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์ อันนี้คือผมเตรียมไว้ให้แล้วนะครับ jQuery นั้นก็สามารถไปหาโหลดเอาได้เลยนะครับผม แล้วก็ทำการปิดนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้นะครับเราก็จะได้ไฟล์ JavaScript นะครับ มาใช้งานแล้วนะครับ แต่ว่าในส่วนนี้นะครับจะเป็น jQuery Library นะครับผม โอเคนะครับ ซึ่งนะครับอันนี้คือนะครับเรียกใช้นะครับ เรียกใช้งานนะครับ เรียกใช้งานนะครับ เรียกใช้งาน โอเคนะครับ คราวนี้นะครับ เรียกใช้งานนะครับ แต่ว่าก็คือผมต้องอะไรนะก็คือเรียกใช้งานแล้วนะครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้เขียนโค้ดให้มันทำงานนะครับผม คราวนี้นะครับผมก็จะวิธีการเรียกใช้งาน โอเคเราเรียกแล้วเนาะ แต่วิธีการสั่งให้ jQuery ทำงานนะครับ จะเขียนได้ 2 แบบนะครับ ที่ผมเขียนกันนะครับ เราจะเขียนไฟล์ JavaScript ไว้ที่ index.html ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยรูปแบบการเขียน jQuery นะครับ จะเป็นการเขียนดังนี้ครับผม document นะครับ จุด ready นะครับ ฟังก์ชันมันโอเคนะครับ alert โอเคนะครับ โอเคนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาลองรันกันดูนะครับ ปึ้งนะครับ โอเค ไม่ทำงานนะครับ ผมลองเช็คไฟล์ ไม่มา เดี๋ยวก่อนนะครับ Not found ผมลืมอะไรหรือเปล่า ในส่วนของ JavaScript อ๋อ ผมลืมใส่ .js ให้มันนะครับ โอเคนะครับ เรามาลองเขียนกันดูนะครับ ในบทนี้นะครับ ผมคือ JavaScript นะครับ ผมจะไม่เขียนเลยนะครับ ผมจะใช้ jQuery ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าอะไรนั้นนะครับ เพราะว่า JavaScript มันเขียนโค้ดบรรทัดยาวมากนะครับ ผมขี้เกียจจำนะครับ ผมหันมาใช้ jQuery ดีกว่านะครับ โอเคนะฮะ ไม่ทำงานอีกแล้ว โอเคนะครับ ไฟล์มา ไฟล์มา ผมลองลบคอมเมนต์ออกก่อนนะครับ Text JavaScript โอเค นะครับ Hello jQuery <laughs> โอ้ย ผม Hello jQuery นะครับผม มาจง jQuery ลง jQuery อะไรเนี่ย โอเคนะครับ